ครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Terraria อีกแล้วนะครับ ก็ ใน part ที่ 3 นะครับ ก็วันนี้มีอะไร ก็จะมาให้ดู monster ตัวใหม่ๆนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้เลย ก็ ตัวใหม่หลังจาก ที่เราฆ่าบอสนรกนะครับ โอเค ก็ ตามนั้นครับ แล้วก็ตัว ที่อยู่บนเกาะท้องฟ้า เป็นแบบไม่ถึงว่าบอสนะ รู้สึกว่ามันจะชื่อว่า wyvern อะไรนี่แหละครับ ก็รู้สึกจะมี3สีนะสามมั้งไม่แน่ใจนะ สีขาว สีน้ำตาล แล้วก็สี เขียวมั้ง อาจจะครับ ก็เกาะท้องฟ้าสามารถหาได้ทุกที่นะครับ มันก็จะ generate แบบสุ่มครับ สุ่มบนท้องฟ้าเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพาไปเกาะท้องฟ้านะครับ ก็ผมก็ได้เจอมาแล้วแหละครับ อ๋อ แล้วปีกผมก็ได้ craft มาใหม่นะครับ เนื่องจากว่ามันมี monster ตัวใหม่ที่ผมเจอมาก็คือ ice golem หรือเปล่านะ ก็น่าจะใช่ มันก็ drop ขนนก แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันใช่ ice golem หรือเปล่าที่ drop ผมก็ ไม่รู้ อันนี้มันก็มาอยู่ตอนไหนก็ไม่รู้ เนี่ยครับ เกาะท้องฟ้าก็ประมาณนี้เลยครับ เราก็มาอยู่แถวๆนี้เรื่อยๆ คราวนี้มันก็จะมาเองนะครับ wyvern โอเค อันนี้เป็น monster ที่แบบ โลกว่าเป็นโหมด hardcore ก็จะเห็นนะครับ ชื่ออะไร อ๋อ นี่ไง wyvern มาแล้วครับ อันนี้สีน้ำเงินครับ สีน้ำตาลนะ ก็ยิงไปเรื่อยๆครับ มันจะโดน ADK ก็ตามนี้ครับ มันจะ drop เลเซอร์ทุกตัวครับ กับเงินไม่ถึงหนึ่งทองแล้วครับ ตายยังอ่ะ อาจจะตายแล้ว ของ drop อะ ของ drop อะ อ๋อ นั่นไง นั่นไง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ สำหรับ คลิป Terraria part ที่ 3 ก็ สวัสดีครับ ก็กดไลค์ กด Subscribe อะไรกันด้วยนะครับ ก็ บ๊ายบายครับ